สวัสดีครับ รีวิวท่อ LED 2 คันนะ ลูกค้า เข้ามา จากปทุมธานีคลองหนึ่ง รีวิวคันแรกก่อนเป็นสเต็ปผ่าหมก ตะแกรงล้วน ผ่าหมกตะแกรงล้วนนะครับ ท้ายออก32 ลูกค้าอนาคต เปลี่ยน cam remap นะครับ ลองฟังเสียงคันแรกก่อน อันนี้ยังเดิมๆอยู่ เสียงประมาณนี้ครับ เสียงประมาณนี้ เดิมนะ เดิม ตอนนี้ยังลูกเดิม เดินเบานี่เสียงเงียบๆเลยเดี๋ยวลองฟังเสียงเบิ้ลหน่อย ไม่ลั่นนะ ออกนุ่มๆ ออกหมกๆนะครับ เดินเบาเหมือนเสียงท่อเดิมเลยนะ ไปดูคันที่สอง อันนี้ลูกค้าขอ request เป็น เปิดนุ่ม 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 แต่เสียงเดินเบาจะเหมือนท่อเดิม แต่ตอนขี่ ในอัตราในการบิด จะมีออกลุกนุ่มๆแล้ว เวลาสตาร์ทจะนุ่มๆ จะออกมีลูกๆออกมานิดนึงนะครับ อนาคตก็เดิมเดิน cam นะ ลองฟังเสียงตอนเบิ้ลหน่อยๆ อันนี้เบิ้ลหน่อยเดียวนะเนี่ย ดูบิดหน่อยเดียว ออกมาเป็นลูกเลยนะ อันนี้จะออกลั่นเลย ประมาณนี้ เนี่ยบิดหน่อยเดียวดู ประมาณนี้ครับ ส่งงานนะ LED ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลย หรือมานั่งรอหน้าร้านนะครับ งานประมาณนี้ส่งงานแล้วเรียบร้อยครับผม